สวัสดีครับ เย็นนี้เราจะพาทุกท่านมาที่จังหวัดระนองนะครับอำเภอปากจันนะครับ ด้วยรถคู่ใจ Ford Ranger ครับถึงไหนถึงกันครับ ที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้ก็คืออำเภอปากจันนะครับริมตะเข็บชายแดน แม่น้ำกระบุรีนะครับกระบุรีนะครับฝั่งโน้นจะเป็นประเทศเมียนมาหรือพม่านะครับฝั่งนี้จะเป็นประเทศไทยครับอำเภอปากจันครับนะครับ ตอนเช้าอยู่ภูเก็ตครับแล้วก็ลงมาบ้านที่พังงาครับ ก็ออกจากพังงาอำเภอตะปุดมาก็ประมาณบ่าย 2ครับตอนนี้ก็ได้มาอยู่ที่จังหวัดระนองครับ ก็ได้มีเวลาก็ ช่วงวันหยุดก็ได้มาเยี่ยมช้างครับเยี่ยมช้างนะครับ อยู่ที่นี่สี่เชือกครับนนครับเห็นอยู่ครับพังเท่นแก้วครับ ก็สุดที่รักของทีมงานช้างให้ของผมอีกเชือกครับ พังแท่นแก้วครับ ก็วันหยุดก็ไม่ได้มีเวลาพักผ่อนสักเท่าไหร่นะครับก็เวลาก็พักผ่อนไปในตัวนะครับ มีเวลาก็มาเยี่ยมช้างนะครับ ที่มาอยู่จังหวัดต่างๆนะครับ นี่พังแท่นแก้วครับสี่เชือกครับอยู่ที่จังหวัดระนองครับอยู่กับพ่อพรครับอยู่กับน้องแบงค์ครับ น้องชายครับ พ่อพรก็เป็นคนที่ยุคทำไม้ซุงไม้ซุงสมัยที่กำลังรุ่งเรืองนะครับละแวกนี้เขตนี้นะครับประมาณ20-30 ปี30 ปีที่แล้วนะครับ เป็นเขตแดนที่ทำไม้ทรงครับช้างจากพังงาก็มาทำงานอยู่ที่นี่หลายเชือกครับนะครับแล้วก็ได้ข้ามไปทำงานอยู่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับสวัสดีครับ <laughs> มาล้อนี่แล้ว ไม่จะได้วางแผนนี่ว่าที่มานึกมาก็มาเลยป่ะ
มานี่ไปที่นี่
ฮะ
มานี่ไปที่นี่
มานี่มานี่มานี่ <laughs> นี่ครับพ่อพรครับ ครับ รุ่นเก่าเกือบยุคบุกเบิกนะครับทำไม้ซุงของปากจันที่นี่ครับนะครับ ผังเทนแก้วครับ สวัสดีจ้าสาวงาม สุดสวย ดูครับ ความงามที่ไม่เหมือนใครและนิสัยใจคอที่ น่ารักสุดๆครับ นะครับ เนื่องจากโควิดครับก็ต้องแยกย้ายกัน ออกมา หาเลี้ยงชีพครับมาอยู่กับพ่อมาอยู่กับน้องครับที่จังหวัดระนองครับ เนื่องจากมีแหล่งน้ำแหล่งหญ้าที่อุดมสมบูรณ์เหลือเกินครับนะครับ นะครับ นะครับ คลอง กระบุรีก็เป็นที่ เป็นแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ของช้างดีๆนี่เองครับเนี่ยผมเลือกสรรที่จะ พา เขามาอยู่ที่นี่ครับเพราะว่ามีแหล่งหญ้าแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็ มีคุณพ่อแล้วก็น้องที่ไว้ใจได้นะครับ สุดยอดจริงๆครับดูครับเนื้อหนังอุดมสมบูรณ์ที่สุดเลยครับนะครับ
นั้นเลย
ช้างในวรรณคดีแบบไหนนะครับก็อย่างไรก็อย่างนั้นครับความงามของพังแท่นแก้วครับหัวเชิดนะครับดูอยากให้ดูหางนะครับดูครับ ดูครับหางท่อนเดียวแผ่นเดียวนะครับ นะครับเกือบเท่าใหญ่กว่าข้อมือครับพัดหางครับดูหางนะครับสุดยอดครับ ความใหญ่ความอลังการนะครับช้างเชือกนี้ผมซื้อ มาจากภาคเหนือนะครับภาคเหนือ นะครับ บางอย่างที่พูดนะครับว่า บางอย่างที่พูดกันสนุกสนุกกันว่าติดมือลิงแล้วยากครับที่จะขายครับนะครับ <laughs> ใหญ่สวยนะครับ สวยเหลือเกินครับโดนใจจับใจครับช้างแต่ละเชือกนะครับมีความหมาย ทุกเชือกครับ20กว่าเชือกเกือบ30ที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ นะครับ ความงามครับ อยากให้เห็นความงามช้างพังช้างเมียนะครับ ทุกเชือกครับ สวยสุดๆครับ
อยู่วันนี้แต่ว่ายามันนั้นไม่อยู่นู้นอยู่ติดป่าใหญ่ แต่ก็สมบูรณ์ยา
ครับ สมัยโบราณนะครับสมัยโบราณ พ่อก็เลี้ยงเวลาช้างไม่สบาย เจ็บตาหรือว่าท้องอืดท้องร่วงยังไงเนี่ยก็ใช้ยาสมุนไพรมาทิ่มมาตำแล้วก็ให้กินครับแล้วก็บวกกับว่า ตอนนี้น้องนะครับก็โตเป็นหนุ่มแล้วแล้วครับก็มาเสริมทัพอีกทีครับก็จบสัตวแพทย์ครับนะครับตอนนี้ก็ ดูแลรักษาช้างเร็วๆนี้ครับจะเปิดคลินิกนะครับถ้าไม่ผิดน่าจะเปิดที่อำเภอตะปุดบ้านเรานะครับ ก็ได้ช่วยเหลือดูแลรักษาช้างแล้วก็หมาแมวสัตว์ทั่วไปด้วยครับ ก็เป็นอะไรที่ลงตัวสำหรับพวกเรานะครับ ก็วันๆพ่อพรก็เนี่ยครับอยู่กับช้างมีความสุขครับ ดูแลช้างให้ลูกให้หลานอยู่แบบนี้ครับนะครับ เป็นห่วงลูกหลานเป็นห่วงสมบัติของลูกหลานครับ ความสุขของคนเฒ่าคนแก่ครับนะครับ อยู่กับช้างมาตั้งแต่เด็กนะครับ ช้างดุ พ่อพรเลี้ยงได้เชือกเดียวคนเดียวนะครับ มีก็มีนะครับ สมัยที่ยุคทำไม้ซุงครับ คนอื่นเข้าไม่ได้พ่อพรเลี้ยงได้ครับเนี่ยครับ เอาประสบการณ์นะครับ พวกเราดีใจสุดๆนะครับ ที่เราได้เดินตามหลังบรรพบุรุษนะครับ หลายๆท่านนะครับ ที่ว่าให้ความรู้เราเป็นอย่างดีนะครับ โอเคครับ ตะวันใกล้จะลับฟ้าแล้วครับ มาให้ชมวิถีชีวิตของ เมืองระนองครับอำเภอปากจั่นนะครับ แล้วก็ความงามของพังแท่นแก้วนะครับทีมงานchanghai Thailand changhai Channel ครับนะครับ สวัสดีครับ
ตรงนี้ก็นั่งทั้งคืนไม่ได้บายเลย เนี่ยเราประมาณนั้นนะ